เอาละครับผมบ่าวจารย์สมุนไพรไทยครับ มื้อนี้ สิมาพามาเบิง วิธีล้างขมิ้น ชันครับ ครับพอดีได้ ขมิ้นชัน อันนี้ล้างขมิ้นชันนะครับรุ่น นะครับวิธีล้าง น้ำกะทิโป่งน้อยครับ นะครับเดี๋ยวล้างแล้วจะมาเบิ่ง ความแตกต่างว่า ล้างกับบ่ล้างมันเป็นจังไดนะครับต้องล้างทำสะอาดซะก่อนแล้วจึงนำไปฝานเดี๋ยวจังสิบอกสรรพคุณสู่ฟังครับ ครับอันนี้ยังบ่ทันได้ล้างครับเอาไว้ทีละ ขั้นตอน นะครับล้างทีละซ้ำนี่ใส่เข่ง ทำให้สะอาดแล้วใส่เข่งครับ มันยังค่อยซิกได้ ถ้าล้างคนเดียวเด้อครับเด้อต้องเฮ็ดวิธีนี้ครับ พอล้างแล้วเป็นจังซี่ครับล้างให้สะอาดแล้วจะเป็นลักษณะจังซี่ นะครับแง่งน้อยบ่เอาครับขูออกก็ว่าเป็นหยังเอาไปเฮ็ดพันธุ์ต่อ นะครับ พอล้างเสร็จแล้วนะครับก็นำมาผึ่ง หรือมาตากให้มันสะเด็ดน้ำก่อน นะครับวิธีขั้นตอนแรกนะครับ ครับวันนี้ล้างแล้วครับ มันจะมีแง่ง แต่นี้จะเป็นขมิ้น1 ปีครับ ต้องให้1 ปี ปลูกแล้วให้1 ปี ได้1 ปีหรือ12 เดือนขึ้นไปแล้วครับ สรรพคุณทางขมิ้น ชันเนี่ยมันจะ มีสรรพคุณดีมากนะครับ เดี๋ยวสิบอกสู่ฟังล้างให้มันแล้วก่อน ยังอยู่เขียงหนึ่ง มันนี้ก็ล้างเบิดมือครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวล้างเขียงนี่จังสีผ้ามาบอกสู่ฟังครับ นะครับพอล้างเขียงนี้แล้ว ก็นำมาผึ่งไว้ก่อน ครับเอามาผึ่งไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยฝานส่วนฝานไปแล้ว ก็มีนะครับ ต้องเอามาผึ่งไว้ก่อน ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน เดี๋ยวสิล้างเข่งนี่ซุปเบิ้งครับ เดี๋ยวเข่งสุดท้ายนี่ละ ล้างสะอาดแล้วนะครับ แป๊บนึง เอาละครับเหลือเคียงสุดท้าย ล้างอย่างสะอาดนะครับ พอล้างสะอาดแล้วก็นำมากรองไว้ นะครับเอามากรองไว้ผึ่งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน พรุ่งนี้ค่อยฝานต่อ พอสะเด็ดน้ำ นะครับต้องผึ่งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ1 วันครับผึ่งน้ำไป1 วัน ขึ้นหนึ่งแหละครับมื้อเช้าจังสิมาฝานต่อ ล้างสะอาดผึ่งแล้วนะครับ เอาก็สินำไปฝาน ฝานแล้วก็จังเสียไป เขาลงหัวมาเดี๋ยวที่ว่าสู้สรรพคุณสู้ฟังครับ ปลาขมิ้นสั้นเนี่ยมีมาจังได นะครับได้ยินมาแต่โบราณแล้วล่ะ ว่าขมิ้นชันขมิ้นชันเนี่ย บางท่านบางคนก็อาจจะรู้ดีนะครับ มันมีมาตั้งแต่โบราณแล้ว เอาละครับ จะพาดูลักษณะเด้อพี่น้องเด้อบาเนี่ยครับ บางท้องถิ่น เพิ่นก็เรียกว่าขมิ้นทอง นะครับ บางท้องถิ่นก็เรียกว่าขมิ้นชัน ขมิ้นชันอย่างนี้มาตั้งแต่โบราณครับบางท้องถิ่นก็ว่าขมิ้นทอง บางท้องถิ่นก็ว่าขมิ้นชันครับ หัวมันจะมีแง่งนะครับมีแง่งออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับเด้อหัวแม่มันจะเป็นกลมๆหัวแม่ตัวนี้จะเป็นหัวแม่เป็นกลมๆครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ ผึ่งไว้ นะครับ ประมาณ1 คืน ได้มา1 ตันครับล้างไปแล้วใกล้จะหมดแล้ว นะครับ แต่พรุ่งนี้คงจะมาล้างต่อ บางท้องถิ่นเพิ่นก็เรียกว่าขมิ้นแดง หรือขมิ้นแจงนะครับ พอหัวสดนะครับพอผ่าออกแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเด้อ ขมิ้นแจงขมิ้นแดง ขมิ้นทองขมิ้นชัน แต่ละท้องถิ่นเนี่ยคงจะเลือกไม่เหมือนกันนั่นแหละครับ พี่น้องสังเกตดูด้วยครับเด้อ ถ้าหัวกลมหัวแก่มันจะเป็น ออกมาสีลักษณะนี้ครับ หัวสดครับ ถ้าผ่าออกแล้ว แล้วบางท้องถิ่น เพิ่นจะเอาไปเข้าอาหารนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าขมิ้นแกง แต่ก่อนคนโบราณเพิ่นจะแกงใส่ ตำให้ละเอียดแล้ว นะครับ นำไปปรุงเป็นอาหาร เพิ่นเรียกว่าเป็นเอาไปใส่แกง นะครับไม่ว่าจะเป็นแกงปูแกงปลาแกงส้มแกงหยังก็แล้วแต่ครับบางท่านบางคนเนี่ย บางท้องถิ่นบางภาค จะเอาไปเข้า อาหารครับ ถ้าเข้าอาหารเพิ่นบอกว่ามันจะขับลม นะครับท่านที่กิน ขมิ้นชันเข้าอาหารจะไม่เป็นโรคกระเพาะ เพิ่นบอกว่านะครับมันจะรักษา โรคกระเพาะได้ด้วยและยกกันขับลมในกระเพาะลำไส้ได้ด้วยประมาณนั้นครับ ถ้าเข้าอาหารนะครับเด้อ ให้สังเกตดูให้ดีครับ ถ้าเป็นขมิ้นชันนะครับจะเป็น โทนสีอย่างนี้แหละครับ จะออกสีเหลืองส้มสักหน่อยประมาณนั้นครับ นี่เขาเรียกว่าขมิ้นชันหรือขมิ้นแกง อันนี้อยู่ปลูกไว้อยู่1 ปีครับ12 เดือนแล้ว ต้องให้ครบ12 เดือนขึ้นไปนะครับ แต่อย่าให้เกิน2 ปีครับ พวกว่านทั้งหลายเนี่ยถ้าเกินถ้าฮอด3 ปีไป ปีแรกมันจะถอดออกกลัวมันจะเน่าเพื่อนก็เลยบอกว่าถ้า ปลูกต้องให้12 เดือนขึ้นไป แล้วถ้าถึง2 ปีแล้ว ให้กู้ขึ้นมาครับ สรรพคุณจะดีมากเลยอย่าให้ถึง3 ปีนะครับ นี่สรรพคุณดีมากนะครับเข้มข้น จะนำไป ทำเป็นอาหารก็ได้ นะครับเป็น ขมิ้นแกงก็ดีแล้วก็เอาไปทำสมุนไพรเป็นยา ก็ได้ด้วยครับ นะครับรสชาติจะมีรสฝาดหวานเอียนนิดหน่อยนะครับ ครับอันนี้คือรสชาติของขมิ้นชันครับ ถ้าสรรพคุณทางยานะครับคนเฒ่าคนแก่เพิ่นบอกว่าถ้ามีอาการไข้นะครับ ไข้เผื่อดีไข้พื้อไข้ละเมอไข้ ป่วงอะไรประมาณนั้นแหละครับ แล้วเพื่อนก็ยังบอกว่าถ้าเป็น ผอมแห้งแรงน้อยนะครับคนเป็นผอมแห้งแรงน้อยเป็นจ้อย นะครับบ่มี น้ำมีนวลนี่ยังประมาณนั้นครับอันนี้ก็ เอาไปกินได้ครับ เพื่อนก็ยังบอกว่ารักษาโรคกระเพาะลำไส้ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผลในกระเพาะถ้าสงสัยว่าจะมีแผลในกระเพาะนะครับ จะเจ็บจุกเจ็บแน่นเจ็บออกห่อนท้องวีดวีดแวดแวดคาดว่าจะมีแผลในกระเพาะลำไส้ นะครับสมัยแต่ก่อน เพื่อนใช้ฝนนะครับ ใช้ฝน ใส่น้ำสะอาดนะครับแล้วต่อมาบาง ป่าชาวบ้านเพื่อนก็บดให้ละเอียดนะครับเอามา ตากแห้ง นะครับแล้วนำไปตำ สมัยแต่ก่อนมันมีเคียงบดครับได้ยินผู้เฒ่าเว้าสู่ฟัง เพื่อนก็เอามาตำให้ละเอียด ตำให้ละเอียดแล้ว เอาน้ำผึ้งมากรอยสักหน่อย นะครับ เพื่อนเลยเอามาปั้นเป็นลูกกลอน ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อยมาพอปั้นเป็นลูกกลอน เท่าหัวแม่มือ หรือเท่า เม็ดพุทราประมาณนั้นแหละครับ ดื่มเช้าดื่มเย็นนะครับให้ดื่ม เพิ่นว่าให้กินก้อนอาหารก็ได้เด้อนะครับ กินแต่ละ เม็ด ซ้ำในบักท่านเนี่ยนะครับแต่ภาษาอีสานว่า เอาบ่ต้องเฮ็ดเม็ดใหญ่เพราะอื่นได้นะครับถ้าปั้นเป็นลูกกลอน นะครับ เพิ่นว่ามันจะขับลมในกระเพาะลำไส้รักษาแผลในกระเพาะลำไส้ได้ดีได้ด้วยประมาณนั้นครับ บางท่านบางคนนะครับถ้ามีกลิ่นตัวออกมาเพิ่นก็บอกว่าให้เอาไปฝนกินก็ได้นะครับไปต้มกินก็ดีหรือไปทำเป็นลูกกลอนกินก็ได้ จะระงับกลิ่นตัวได้นะครับเพราะเหือออกมาหอมนะครับหอมกินขมิ้นชันนี่แหละครับ นี่เรียกวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับเด้อ จะมีกลิ่นตัวกลายหอมเหมือนกลิ่นขมิ้นชันนี่แหละครับถ้าเอาไปดื่มกินเรื่อยๆ แล้วก็ยังบำรุงผิวพรรณได้ดีด้วย นะครับบางท่านบางคนกินประจำนะครับผิวพรรณนี่ ขาวผุดพองนะครับ เพราะว่า ไข่ๆออกมาสีชมพูนะครับผิวพรรณงามครับ ถ้าท่านใดอยากผิวพรรณสวย นะครับ แต่สมัยทุกวันนี้เขาทำเป็นแคปซูลแล้วครับ เอามากินเป็นแบบแคปซูลก็ได้บดละเอียดแล้วเอาไป ทำเป็นแคปซูลนะครับดื่มเช้าดื่มเย็น ยังบำรุง ผิวพรรณได้ดีครับ แล้วเพื่อนก็ยังบอกว่าถ้าเป็นตุ่ม ผื่นคัน นะครับก็เอามาฝนทาได้นะครับแก้ผดผื่นคันก็ดีนะครับ ยังรักษา อาการอักเสบผิวหนังก็ได้ โอ้สรรพคุณขมิ้นชันนี่ดีมากๆครับใช้ภายนอกก็ได้นะครับแล้วทำเป็นไป ปรุงอาหารก็ดีนะครับทำเป็นยารับประทานก็ได้ด้วย นี่คือสรรพคุณของขมิ้นชันนะครับเด้อ ครับแล้วบางท่านบางคนก็ ปราชญ์ชาวบ้านเพิ่นเคยเอาไปใส่ตำละเอียดแล้วไปใส่ลูกประคบว่าซั่นครับใส่ผสมลูกประคบมามุมาตั้งก็เฮ็ดให้เลือดลมไหลเวียนได้ครับ ยังรักษาอาการอักเสบผิวหนัง ป้องกัน มะเร็งผิวหนังก็ได้ดีนะครับนี่บาง ป่าชาวบ้านบางคนว่าโอ้ยมันจะยากอย่างถ้าเป็นตุ่มพื้นคันเป็นแผล นะครับเอามาฝนมาท่ารักษาภายนอก นะครับเอาไปกินรับประทานก็รักษาภายใน ว่าจะเป็นขับลมในกระเพาะลำไส้นะครับกินถ้ากินมาเศร้าผิวพรรณผุดพอง ประมาณนั้นครับ โอ้นะครับบำรุงผิวก็ได้นะครับ นี่บางท่านบางคนก็บอกว่าอ้าว กิน พอกินอยู่พอกินประจำแล้ว บางท่านบางคนว่า ถ้าเป็นถ่ายเป็นมูกเลือดก็หายนะครับ บางท่านบางคนก็ว่า เอาไปต้มกิน โรคสีดวงก็ยุบ โอ้แน่นะครับ แต่ละคนก็จะถูกเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับเพราะว่าสมุนไพร ว่านนะครับ ว่านนี่มันมีหลายชนิดนะครับตระกูลว่านอันนี้มันเป็นขมิ้นชันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นขมิ้นชันจะเข้าแกงก็ได้ทำอาหารก็ดี สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจารย์สมุนไพรไทยเว้าเลียงขมิ้นชัน เว้า สู่พี่น้องฟังไว้สำนีก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์นะครับเด้อ นะครับเอาสังเกตดูให้ดีนะครับ จะออกโซนนี้แหละครับตัวนี้จะเป็น หัวแม่มันหัวกลม หัวแง่งผ่าออกแล้วจะเป็นสีเหมือนกันแหละครับหัวสดนะครับ เบิ้งไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ แต่ละมือต้องหา สมุนไพรเบาสู่พี่น้องฟังครับ